ว่าโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองนครอย่างไรครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงทรงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการบรรเทาอุทกภัย และฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายไว้ 7 โครงการ ซึ่งเหลือเพียงโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราช อันเนื่องมาจากพระราชดำริเท่านั้นที่ยังไม่ได้ดำเนินโครงการ สมควรพิจารณาขุดลอกลำน้ำที่ผ่านตัวเมืองให้ลึก พร้อมกับขยายลำน้ำเหล่านั้นให้มีความกว้างมากขึ้น รวมทั้งการพิจารณาขุดทางระบายน้ำใหม่เพิ่มอีกตามความเหมาะสม ก็จะช่วยระบายน้ำที่ไหลลงมายังตัวเมือง ให้ผ่านลงสู่อ่าวไทยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จากแนวพระราชดำริดังกล่าว กรมชลประทานได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมแล้วเสร็จในปี 2545 พบแนวทางในการแก้ปัญหาคือ 1. โครงการระยะเร่งด่วน เน้นการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช และ 2. โครงการระยะยาว ครอบคลุมทั้งในและนอกเขตเมืองนครศรีธรรมราชอย่างเป็นระบบ แต่การดำเนินการยังติดขัด ด้วยการจัดหาที่ดินเพื่อขุดขยายคลองผันน้ำเลี่ยงเมือง บางส่วนต้องผ่านชุมชน จึงไม่สามารถดำเนินการได้ ทำให้ปัญหาน้ำท่วมยังไม่ได้รับการแก้ไข และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นทุกปี กรมชลประทานจึงได้นำโครงการกลับมาศึกษาทบทวนอีกครั้ง พบว่าเหตุน้ำท่วมตัวเมืองนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่มาจากคลองท่าดี ที่ทำหน้าที่รับน้ำจากเทือกเขาหลวง ซึ่งเมื่อคำนวณรอบการเกิดซ้ำ 25 ปี คลองท่าดีจะต้องรับน้ำที่ระดับสูงสุดปริมาณ 750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วระบายลงคลองต่างๆ ไปสู่ทะเลที่คลองท่าซัก และคลองปากนคร ซึ่งปัจจุบันทั้งสองคลองนี้มีความสามารถในการระบายน้ำรวมกันได้ 268 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น ทำให้เกิดน้ำท่วมตัวเมืองอยู่เป็นประจำ กรมชลประทานจึงมีแนวคิดที่จะสร้างคลองผันน้ำอ้อมตัวเมืองลงสู่ทะเล เพื่อจะผันน้ำส่วนเกินนี้ให้ได้มากขึ้น และได้จัดเวทีให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้ว สรุปได้แนวทางการแก้ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตร และชุมชนน้อยที่สุดคือ การขุดคลองผันน้ำเลี่ยงเมือง 3 สาย รวมความยาวประมาณ 18.64 กิโลเมตร พร้อมก่อสร้างประตูระบายน้ำ 7 แห่ง คลองผันน้ำสายที่ 1 ขุดจากคลองท่าดี ตำบลชัยมนตรี ไปเชื่อมคลองวังวัว คลองผันน้ำสายที่ 2 ขุดจากคลองหยวด เชื่อมคลองผันน้ำสายที่ 1 เพื่อเลี่ยงชุมชน คลองผันน้ำสายที่ 3 จากคลองหัวตรุดผ่านตำบลท่าเรือ ตำบลบางจาก ออกสู่ทะเลโดยตรง พร้อมขุดขยายคลองวังวัว และคลองหัวตรุด เมื่อโครงการแล้วเสร็จภายใน 5 ปี จะสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมในเมืองนครศรีธรรมราชได้ร้อยละ 90 ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช และพื้นที่ใกล้เคียง เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเลี่ยงตัวเมือง โดยมีพื้นที่รับประโยชน์สองฝั่งคลองระบายน้ำ 17,400 ไร่ รวมทั้งยังสามารถเก็บกักน้ำต้นทุนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรในฤดูแล้งได้ถึง 5.5 ล้านลูกบาศก์เมตรอีกด้วย โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปราการป้องกันอุทก